กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องมาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาผัดผักกูดใส่หมูนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอย ซอสฝาเขียว พี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลย แซ่บนะคะ ผักนี่ กระเทียมเจียวของเฮาตั้งแต่แรกนั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดผักกูดใส่หมูนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ